เอาละครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ อ่าผมจะให้ อ่า บรรยายสักเล็กน้อยนะครับคือว่า ของผมนะครับ เอ่อเลี้ยงปลานี่เป็นเป็นปลาข่อนะครับ เอ่อพื้นที่ก็ ขนาด องศาก็ พันสองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรนะครับหรือเฉลี่ยก็อยู่ประมาณเกือบๆไร่นะครับ ในบ่อนะครับ ปลาที่นำมาปล่อยก็ แปดพันตัวนะครับ สำหรับการเลี้ยงของผมก็ เป็นการให้อาหารผสมกับ การเลี้ยงแบบธรรมชาตินำนะครับ ก็คือการ เปิดไฟ ง่ายๆนะครับก็คือเปิดแมงไม้ให้ปลากินนะครับ ซึ่งปลาข่อก็ กินอาหารประเภทอาหารสดอยู่แล้วนะครับ บวกกับอาหารก็คือ กิน อาหารเม็ดไปนำนะครับ เป็นการลดต้นทุนไปในตัวนะครับ ผมจะเลี้ยงอยู่หนึ่งปีนะครับ ถึงจะเอาออกปล่อยนะครับ ถึงจะเอาออกจำหน่ายนะครับ ก็คือให้มันกินอาหารเม็ดไปนำแล้วก็ เป็นกินแบบธรรมชาติไปนำนะครับ ลดต้นทุนนะครับ งบประมาณของผมที่เลี้ยงอยู่นี่ก็ งบประมาณทั้งหมดก็ ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ รวมค่าปลาค่าลูกพันธุ์ปลาที่รับมานะครับบวกกับค่าอาหาร เฉลี่ยปลาก็อยู่ที่ เจ็ดถึงแปดตัวโลนะครับของผมที่เฮ็ดได้นะครับ สำหรับปีที่ผ่านมาแต่ว่าปีนี้ก็บ่ทันได้รู้ผลนะครับ รอชม รอ ผลงานอีก คลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะจะให้ เดี๋ยวผมจะ ลงคลิปอีกคลิปหนึ่งให้เบิ่งนะครับว่า ผลลัพธ์มันสิออกมาเป็นแนวใดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นตัวอย่างให้เบิ่งสักก่อนนะครับ ที่ผมเลี้ยง ปีที่แล้วนะครับ ก็อยู่ที่ไซส์ เจ็ดถึงแปดตัวโลนะครับ ให้ คำนวณเบิ่งเอานะครับว่ามันผลลัพธ์ออกมาประมาณเท่าไหร่ปีนี้ก็คือกันครับขนาดปลาสูสีกันกับปีกายนะครับ นี่คือปลาข่อนะครับ กินอาหาร เม็ด บวกกับ กินอาหารแบบธรรมชาตินะครับ พื้นที่ของผมเลี้ยง จะรวมไปถึงพื้นที่ไร่นาไร่นี่พร้อมนะครับ ผมจะเอาตะข่ายล้อมนะครับ ล้อมเบิดเลยนะครับ เพื่อหน้าฝนปลามันจะได้ออกมาอยู่ข้างนอกนะครับ แล้วน้ำบกลดลงปลาก็จะกลับเข้ามาในหนองคือเก่านะครับนี่คือ ธรรมชาติของปลาข่ออยู่แล้วนะครับ โดยที่เราบ่ต้องไป คุมมันยากนะครับบ่คือปลาประเภทอื่น ปลาตัวนี้สามารถ อยู่ได้นะครับ ในพื้นที่น้ำน้อย เท่าที่ผมเลี้ยงมานะครับ ตัวปลาก็จะอยู่ไซส์ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะครับว่า ผลผลิตออกมาสิเป็นส่ำใดนะครับ เดี๋ยวสิลงให้อีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับผม คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับ ขอบคุณครับ